กรุ๊ปไลน์สีลมซอยสอง วันนี้จัดปะครับ กูออกครับ สุดว่าแฝดกู คนอื่นนะ คนสวยไปด้วยค่ะ มึงละพัดลมออกปะ เรื่องอะไรกูจะพลาด วันนี้ศุกร์หรรษานะอย่าลืม เยี่ยม งั้นเจอกันสี่ทุ่ม วันนี้กูขอออกไปสักเที่ยงคืนนะ ไม่อยากเมาเร็ว พูดแบบนี้ทีไรอ่ะ ก็เมาเป็นหมาตลอด ผมชื่อพัดลม ชายหนุ่มหน้าใสใจสปอร์ตที่ชอบเที่ยวผับในทุกคืนวันศุกร์ เพราะคืนวันศุกร์มันเป็นศุกร์หรรษายังไงนะครับ ใครๆก็ไปปาร์ตี้กันทั้งนั้นแหละ วันนี้ก็เช่นกัน ผมได้นัดเพื่อนเอาไว้เมื่อกี้ว่าเราจะไปสีลมซอยสอง คิดแล้วก็ไปหาชุดที่จะใส่ไปดีกว่า แฮ่ ชี้อะไรเนี่ย ผมอุทานออกมาด้วยความไม่เข้าใจว่าคนตรงหน้ามันทำอะไร คนตรงหน้าที่เคยเป็นคนนะครับ ตกใจแล้วสิ ฮ่า นี่ไม่ใช่เสียงของใครที่ไหนหรอกครับ เป็นลามิว ผีในห้องผมเอง มันชอบมาหลอกผมทุกเที่ยงคืน ด้วยการกระโดดห้อยหัวจากเพดานลงมาหาผม ถ้าเป็นผีตัวอื่นมันคงน่ากลัวอยู่หรอกครับ แต่กับไอ้ผีชุดมาสคอตกล้วยกรุงศรีมันกลายเป็นตลกแทน ตกใจเหี้ยอะไรล่ะ ผีที่ไหนจะใส่ชุดมาสคอตมาหลอกคนแบบนี้ เอ้า ได้ไงวะ ก็ตอนตายใส่ชุดมาสคอตอยู่เปลี่ยนไม่ได้ มันเอ่ยพลางจัดชุดของตัวเองให้กลับเข้าที่ เรื่องของมึง กูจะไปเที่ยว ผมบอกมันไปแบบปัดๆ แล้วเลือกเดินชุดอยู่ในตู้ ไม่ วันนี้ไปไม่ได้ วันพระใหญ่ ผีในผับมันเยอะ ไม่ โอ้ย มึงลงไปจากคอกูเดี๋ยวนี้เลยนะ ผมเอ่ยบอกกับผีในห้องที่กำลังขึ้นขี่คออยู่ นับวัน ไอเนี่ยมันชักจะเอาใหญ่แล้วนะครับ มึงลงไปก่อนกูปวดหลังเร็วๆ ผมเร่งให้ไอ้ผีมันลงไปจากคอสักที ไม่ ถ้ามึงจะไปผับกูจะไปด้วย มันว่าขึ้นพร้อมเอาเท้ามาเกี่ยวตัวผมไว้แน่น โอเค ทำขนาดนี้ก็ตามไปด้วยเลย เที่ยงคืนครึ่ง สีลมซอยสอง ทางนี้ไว้พัดลม น้ำหวาน หญิงสาวหนึ่งเดียวประจำกลุ่มของผมได้เอ่ยขึ้น พร้อมกับโบกมือเรียกผมที่มีผีในห้องขี่คออยู่ หวัดดีสหาย ทันทีที่ผมนั่งลง ไมค์ก็พูดขึ้นทักทายแล้วยื่นแก้วเหล้ามาให้ ทำไมวันนี้คอมึงมันเอียงๆวะ นายฝาแฝดของไมค์ได้เอ่ยทักผมขึ้น มันยังคงช่างสังเกตเหมือนเดิมจริงๆ ถ้ามันไม่ทักขึ้น น่าจะดีกว่านี้นะ หรอ ก็ปกตินะ ผมตอบมันไปอย่างปัดๆ และยกแก้วเหล้าเข้าปากไป อย่างน้อยแอลกอฮอล์มันก็ทำให้ผมสบายใจมากขึ้น ที่ต้องมาคอยปวดหัวกับผีมาสคอตตัวนี้ พี่ก็บอกเพื่อนไปดิ ว่าผมอะขี่คออยู่ ปล่อยให้ผมสบายใจได้อยู่พักหนึ่งไอ้ผีในห้องก็ตามผมออกมา มันพูดอะไรที่กำลังทำให้ผมปวดหัวขึ้นมาอีกครั้ง คืนกูบอกไปแบบนั้นมีหวังเพื่อนคงตกใจแย่ หลังจากที่ผมตอบราเมลไปเพื่อนในโต๊ะก็หันมามองผมกันหมด ผมคงลืมไปสินะว่าไม่ได้อยู่กับราเมลแค่สองคน มึงคุยกับใครวะไอ้พัดลม ไม่เอ่ยถามผมด้วยใบหน้านิ่งเรียบแต่น้ำเสียงยังสั่นอยู่ งานเข้าแล้วสิ มึงอย่านิ่งแบบนั้นดิกูกลัวนะ น้ำหวานพูดขึ้นอย่างกล้าๆกลัวๆหรือมีอะไรพวกกูมองไม่เห็นหรือเปล่าวะใช่ไหม เซนส์ของไนท์ ไม่เคยผิดเลยจริงๆนอกจากที่มันเป็นคนช่างสังเกตแล้วมันยังเป็นคนที่เซนส์ดีอีกนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมมีเพื่อนจับผิดเก่งหรือเพราะตัวผมเองที่พลาดกันแน่ ในเมื่อโดนจ้องขนาดนี้แล้วผมก็บอกความจริงให้ได้ก็ได้ ผีในห้องกูมันขี่คอกูอยู่อะ คอกูมันเลยเอียงแบบเนี้ย เชี่ย น้ำหวานและไนท์อุทานขึ้นพร้อมกันแล้วก็เบิกตากว้างอย่างไม่เชื่อสายตา อะไรวะเนี่ย ไมค์อุทานขึ้นอย่างงุนงง เพื่อนพี่ตกใจอะไรขนาดนั้นน่ะ ที่ข้างๆเขามีผีเต้นอยู่ตั้งเยอะ รามิลพูดขึ้นพลางส่ายหน้าซีดเผือด มึงหุบปากไปเลยนะแค่นี้เพื่อนกูก็ตกใจจะแย่อยู่ละ ถึงพูดไปเพื่อนพี่ก็ไม่ได้ยินผมหรอก ไอ้ผีมาสคอตหน้ามึนนั่นมันยังคงต่อล้อต่อเถียงกับผมไม่หยุด ทำไมต่อให้ไม่ได้ยินไนท์มันก็สัมผัสได้ปะ ผมไม่พูดแล้วก็ได้ตอนนี้มีผีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งตักเขา มันยังคงกวนประสาทผมไม่เลิก ไอ้ลามิว มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย ถ้ามึงพูดมาอีกกูจะไม่ทำบุญให้มึงแล้วนะ ผมหันหน้าขึ้นไปตะโกนใส่หน้าไอ้ผีตัวนั้นอย่างโมโห กูควรรู้สึกยังไงดีอ่ะ จากที่เพื่อนผมนั่งเงียบอยู่นานน้ำหวานก็พูดขึ้นด้วยแววตาที่ล่องลอยแล้วจิบเหล้าเข้าปาก กูว่าวันนี้กูต้องรีบกลับแล้วแหละ ไนท์เอ่ยว่าพร้อมกับกระดกเหล้าเข้าปากเหมือนกับน้ำหวานตอนนี้จึงมีเพียงแค่ไม้นั่งจิบเบียร์ที่ไม่ได้เข้าปากมันไปเลยสักหยดเพราะมันไหลลงมาอยู่ที่หน้าขาของมันเต็มไปหมดสงสัยไอ้เพื่อนคนนี้ของผมมันคงสติหลุดไปเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เห็นผมทะเลาะกับลามิล เก้านาฬิกาบอสรีไซเดนต์ ฮ่ เสียงหัวเราะของลาเมลได้ปลุกผมให้ตื่นจากห้วงนิทรา นี่มันเสียงดังอะไรแต่เช้า กว่าเมื่อคืนผมจะได้นอนก็ปาเข้าไปตีสี่ เพราะไอ้ผีในห้องมันเต้นอะไรของมันไม่รู้ ไปดีดมาจากไหนวะ เสียงดังชิบหายจนผมนอนไม่ได้ มึงเสียงดังอะไรแต่เช้าเนี่ย แล้วนั่นทำอะไรกับโทรศัพท์กู ดูคลิปแข่งเต้นมาสคอตอยู่อะมึงดูปะ มันเอ่ยปากชวนผม ด้วยความที่ผมอยากรู้ว่ามันดูอะไร ถึงได้หัวเราะเสียงดัง จนทำให้ผมตื่นขึ้นมา เลยเดินเข้าไปร่วมแจมด้วยซะหน่อย ฮ่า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  เออ ไอคลิปนี้แม่งตลกจริงวะ แต่ไอมาสคอตมันดูอะไรแบบนี้ทำไมวะ เต้นและส่องในกระจกดูก็เห็นละ หรือว่ามันอยากจะไปแข่งกับเขาบ้าง พอคิดได้อย่างนั้นผมจึงเอ่ยถามออกไป มึงอยากแข่งเหรอ จะไปได้ยังไงล่ะ ก็ผมเป็นผีอ่ะ เผื่อว่าคุณจะลืม มันว่าขึ้น พร้อมกับทำหน้าตัดพ้อใส่ผม แล้วไม่มีแข่งมาสคอตของผีเหรอวะ จริงด้วย ทำไมผมถึงคิดไม่ได้วะ งั้นขอวาร์ปไปถามเบื้องบนแป๊บหนึ่ง หลังจากที่เอ่ยจบราเมลก็วาร์ปหายไปต่อหน้าต่อตาผมทันที จนเวลาไปผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง มันก็ได้กลับมาปรากฏตัวต่อหน้าผมอีกครั้ง เป็นไง มีไหม มีนะมี แต่ว่าแต้มบุญตอนนี้ของผมไม่ถึง skill ผมอยู่แค่หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย แต่จะลงแข่งได้อะ skill มันต้องหมื่นห้าขึ้นไป มันอธิบายให้ผมฟังด้วยน้ำเสียงสุดเศร้า พร้อมกับส่งแววตาน่าสงสารมาให้ นี่มันกำลังจะอ้อนวอนให้ผมพามันไป up skill สินะ มึงจะให้กูพาไปเพิ่ม skill แต้มบุญว่างั้น แล้วพาไปได้ไหมล่ะ ถือว่าช่วยสานฝันผีในห้องตัวน้อยๆนี่เถอะ ลามิวพูดด้วยน้ำเสียงอ้อน ที่ขัดกับชุดมาสคอตของมันชิบหาย เออเออ เลิกทำหน้าแบบนั้นใส่กูได้ละ ทันทีที่ตกลง ว่าจะพาเจ้าผีนี้ไปเติมแต้มบุญ มันก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ชักชวนผม ปะไปกัน ไปไหน ผมถามออกไปอย่างงุนงง นี่มันจะพาผมไปไหนอีกเนี่ย ครั้งก่อนที่พาวะไปบ้านผีสิง ผมยังตกใจไม่หายเลย ก็ไปวัดไง ไปเพิ่ม skill กัน เดี๋ยวไม่ทัน จะแข่งเดือนหน้าแล้ว อีกแค่สี่พันสามเอง มึงจะรีบไปไหน อย่าใช้คำว่าแค่เลยครับ เพราะหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเนี่ย คือนับแต้มบุญทั้งชีวิตแล้วนะ ลามิวเอ่ย บอกผมยังเหนื่อยใจ งั้นมึงก็พากูวาไปเยาวราชแล้วกันนะ สิบสามนาฬิกาเยาวราช ต้องทำอะไรบ้างอะ skill แต้มบุญถึงจะเพิ่ม เมื่อมาถึงที่หมายแล้ว ผมก็ถามผีตรงหน้า ก็ถ้าคุณทำบุญให้ผม มันจะเพิ่มขึ้นห้าร้อย ถ้าคุณปล่อยนกปล่อยปลาให้ผม มันจะเพิ่มขึ้นหนึ่งพัน แต่ถ้าผมได้ช่วยเหลือผู้บนคนมนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้ skill จะ up ขึ้นทันที สองพัน ผีที่สวมชุดแมสคอตอยู่อธิบายให้ผมฟังอย่างใจเย็น แล้วมึงจะรู้ได้ไงอะว่า skill มัน up ขึ้นมาเท่าไหร่ นี่ครับ มันเอ่ยขึ้นพร้อมดึงชุดมาสคอตออกแล้วยื่นมือมาให้ผมดู ที่มือผมมันจะมีตัวเลขบอก skill อยู่ครับ อ๋อ อย่างนี้นี่สินะ ผมกับเจ้าผีรามิลได้เดินเข้ามาที่วัดจีนแห่งหนึ่งที่อยู่แถวนี้ ตอนแรกก็งงว่าทำไมผีอย่างมันถึงเดินเข้าวัดมาได้หน้าตาเฉย สงสัยจะเป็นเพราะเจ้าที่ไม่เห็นมันเป็นผี แต่เห็นเป็นคนบ้าแทนแล้วมั้งครับ ผีที่ไหนกันจะใส่ชุดแมสคอตเข้าวัด มึงเลิกไร้สาระก่อนได้ไหม ผมเอ่ยบอกกับผีกล้วยกรุงศรีที่กำลังนั่งเสี่ยงเซียมซีอย่างบ้าคลั่ง เพราะตอนนี้ปากบอกอยากเพิ่มแต้มบุญให้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ไวๆ แต่มือก็ยังคงเขย่าเซียมซีอยู่แบบนั้น มันคงจะถึงหรอก เดี๋ยวกูจะไปซื้อนกปล่อยนก มาให้มึง รออยู่ตรงนี้แหละ ผมว่าขึ้น และลามิวก็พยักหน้าเข้าใจเป็นเชิงว่ารับรู้แล้ว ผมจึงเดินออกไปซื้อนกเอาไปปล่อย เพื่อที่จะเพิ่มแต้มบุญให้กับเจ้าผีมาสคอต skill ของมันจะได้ถึงเกณฑ์เข้าแข่งขันเต้นมาสคอตในอีกสองเดือนที่จะถึง เกิดอะไรขึ้นวะลามิว ผมเดินกลับมาก็เห็นลามิวนอนเนื้อตัวมอมแมมอยู่ที่พื้น จึงเอ่ยถามขึ้น พอดีผมสู้กับผีแถวนี้นิดหน่อยนะครับ เขากำลังจะเข้ามาทำร้ายคุณยายท่านหนึ่งที่กำลังป่วย ท่านมาจุดธูปขอพรให้ลูกชายอยู่ตรงกระถางหน้าทางเข้านะครับ เลยโดนผีตนนั้นปล่อยพลังด้านมืดใส่ มันว่าพร้อมกับค่อยๆขยับตัวลุกขึ้นมายืน ไม่เป็นไรมากใช่ไหม ไม่ครับ ไปปล่อยนกกันเถอะ ลามิวพูดขึ้นพร้อมกับเดินนำผมไปที่ลานปล่อยนก แต้มบุญเพิ่มขึ้นเท่าไหร่แล้ว ผมเอ่ยถามขึ้นหลังจากที่เราทำบุญและปล่อยนกเสร็จ ขอดูแป๊บนึงนะครับ มันดึงชุดมาสคอตขึ้นพร้อมกับหงายฝ่ามือมาดู และอุทานด้วยสีหน้าตกใจ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ ขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าสิบเอ็ด ได้ไงกัน มันเงยหน้าขึ้นจากฝ่ามือของตัวเองและหันมามองหน้าผมอย่างไม่เชื่อสายตา ว่าตัวเลข skill ที่มันเพิ่มขึ้นมาได้ยังไง ผมว่ามันอาจจะเป็นเพราะที่ลามิวช่วยคุณยายคนนั้นไว้ละมั้งครับ skill ถึงได้ up เร็วขนาดนี้ งั้นแบบนี้มึงก็ลงสมัครแข่งเต้นได้แล้วดิ มันพยักหน้าอย่างยิ้มโลกๆให้กับผม เขาคงตื่นเต้นมาก สองเดือนต่อมา คุณครับ ผมตื่นเต้นจังเลย ไม่คิดเลยว่าจะมีผีมาสคอตเยอะขนาดนี้ เจ้าผีกล้วยกรุงศรีเอ่ยบอกผมด้วยสีหน้ามีความสุขสุดๆ ผมอยู่กับมันมาหลายปีแล้ว ยังไม่เคยเห็นมันมีความสุขขนาดนี้มาก่อนเลย มึงมีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอวะ ผมถามมันพลางส่ายหน้าให้กับลามิลที่กำลังซ้อมเต้นโยกซ้ายขวาอย่างเอ็นดู อ่ะแน่นอนครับ นี่มันความฝันของผมเลยนะ เออเออ นี่ไง จะได้ทำแล้วเนี่ย เชิญผู้เข้าแข่งขันที่หน้าเวทีครับ เสียงของพิธีกรที่เป็นสารวัตรผีได้เอ่ยเรียกผู้เข้าแข่งขันไปรวมตัวกัน ผมไปก่อนนะอ๋อแล้วก็อยู่ดูผมด้วย อย่าเพิ่งกลับห้องเด็ดขาด ไม่งั้นผมจะตามไปหักคอ แหมช่างเป็นคำพูดที่น่ากลัวจริงๆครับ เออเออกูจะยืนดูมึงอยู่ตรงนี้แหละ เวลาผ่านมาหลายปีแล้วที่ผมใช้ชีวิตอยู่กับราเมล ไอผีชุดแมสคอตกล้วยกรุงศรีนี่ จนมันทำให้ความผูกพันเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ทีละเล็กทีละน้อย ตอนนี้ผมคิดไม่ออกเลยครับ ว่าถ้าราเมลไปเกิดชีวิตของผมมันจะเหงาขนาดไหน แต่ไม่ว่าอย่างไร ตรงนี้ตอนนี้ไอ้เจ้าผีบ้าปัญญาอ่อนนี่มันก็ยังอยู่กับผม ไว้วันไหนที่มันจะไปเกิดจริงๆแล้ว ผมค่อยมาคิดอีกทีก็แล้วกัน